นางเอกดังไม่หวั่นอาถรรพ์รักเจ็ดปี แย้มคิดเรื่องแต่งพระเอกอิสระ ปลูกต้นรักใช้สถานะแฟนกันมานานกว่าเจ็ดปีสำหรับคู่รักอิสระพระเอกเคน ภูภูมิกับนางเอกเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลาแต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวดีพักหลังมานี้ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อจนบ่อยครั้งที่มักจะถูกจับโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบล่าสุดในงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่ณ เอ็มสเปซ สาวเอสเธอร์ได้เดินทางมาร่วมก็เปิดใจกับสื่อมวลชนพร้อมอัปเดตเรื่องหัวใจว่าตอนนี้ความรักก็เรื่อยๆค่ะแต่ที่ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่หวานเพราะช่วงนี้อย่างที่บอกเราเดินทางไปไหนก็ไม่ได้ไปต่างประเทศก็ไม่ได้ต่างคนต่างยุ่งมันไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปเลยไม่ได้ลงถ้ามีโอกาสก็ไว้ลงแถมตอนนี้ก็ไม่มี plan ทริปไปไหนด้วยกันยิ่งช่วงนี้กลับมาระบาดหนักอีกแทนที่จะได้ออกไปใช้ชีวิตก็ต้องระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นบวกกับตอนนี้เราเริ่มกลับมาทำงานแล้วด้วยก็อยากที่จะ save สุขภาพเพราะที่บ้านมีผู้สูงอายุแม้จะไม่มีรูปคู่ออกสื่อแต่ก็เจอพี่เคนตลอดช่วยพี่เคนทำต้นไม้แพ็คของส่งของยืนยันว่ายังปกติไม่ได้ห่างกันถามว่ามองเรื่องอนาคตยังไงจริงๆไม่ได้ fix ตายตัวว่าจะต้องเมื่อไหร่เรื่องแต่งงานยังรู้สึกว่าไม่พร้อมคิดว่าเลขสามจริงๆแค่ไม่กี่ปีอีกสองปีเราก็รู้สึกว่าอะไรก็ได้ขอแค่พร้อมหนูก็อยากแต่งแหละค่ะแต่ว่ามันยังไม่พร้อมตรงกันยังโฟกัสที่เรื่องงานอยากให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อนค่อยว่ากันอีกทีปีนี้ปีที่เจ็ดค่ะถามว่ากลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดไหมสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าปีไหนก็อาถรรพ์ได้ไม่ค่อยได้กังวลเรื่องตัวเลขค่ะ